Phil Foden นะครับ เป็นคนหนึ่งที่ ผมต้องเรียกว่า เขาสร้างตัวเองนะครับ มาจากศูนย์ ชาติกำเนิดอาชีพที่ได้ก่อนมาเล่นฟุตบอลอาชีพให้กับแมนซิตี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นอุปสรรคที่สำคัญเลยที่จะสามารถกำหนดชีวิตคนหนึ่งได้นะครับ แต่อะไรนะครับเป็นแรงผลักดันให้ Phil Foden เข้ามานะครับ อยู่ในวงการลูกหนังและอยู่ในทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้ได้ เราน่าจะไปติดตามชมกันนะครับ คุณโค้ชเตี้ยว่ายังไงครับ Phil Foden มีประวัติอย่างไร แล้วก็ความน่าสนใจของเด็กหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้ มันน่าสนใจยังไง
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพบกับประเด็นของ Phil Foden เป็นนักเตะตอนนี้ถือว่าระเบิดระเบ้อมาก
ครับ
ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพราะว่า Phil Foden เราย้อนผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆ ที่ที่เขาทำคือเมื่อก่อน Phil Foden เป็นแค่เด็กเก็บบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
แล้วก็ดูพี่ๆอะไรเรื่อยคือคล้ายๆว่าเป็นเด็กอะคาเดมี่
ครับ
เพราะว่า Phil Foden น่ะเดี๋ยวผมจะมาคุยประวัตินะครับ Phil Foden นะครับชื่อจริงของเขาคือฟิลิปวอเตอร์โฟเดน
ฟิลิปวอวอเตอร์น้ำนะวอเตอร์โฟเดน
ครับใช่ฟิลิปบอล
อ่า ต้อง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 พูดอ๋อฟิลิปวอลเป็นชาติอะไร
เป็นอังกฤษนะครับ
อังกฤษอ๋อ
ฟิลิปวอลเตอร์
วอเตอร์
วอเตอร์โฟเดน
ครับ อย่าไปสะกดว่าวอเตอร์นะครับวอลแล้วก็เทอร์โฟเดน
นะครับ วอล วอลเตอร์วอร์เดนเพราะว่า
ครับ
W A L วอล
ครับ
วอเตอร์โฟเดนเพราะว่าเกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับคศสองพัน เป๊ะเลย
ครับ
Phil Foden คือเอาง่ายคือเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษแล้วก็เพราะว่า Phil Foden เนี่ยเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรแมนซิตี้ตั้งแต่เขาเรียกว่าปี สองพันเก้า
ครับ
จนถึงปัจจุบันคือเป็นนักเตะพื้นเพของแมนซิตี้เลย
ครับ
แล้วก็ฟิลิปอ่าแล้วก็ Phil Foden นะครับเป็นเป็นนักเตะที่ถือว่าสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ถือว่า
เตี้ย
ถือว่าเตี้ยนะครับสำสำหรับในในฟุตบอลยุคนี้
แต่ว่าความเตี้ยของเขานี่เหมาะกับมาตรฐานของแมนซิตี้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคือนักเตะที่เตี้ยอย่างเช่นแล้วก็ยิงประตูได้เยอะพวกอ่า
เมสซี่
กาเบรียลเจซุสหรือกุนพวกเนี้ยคือ
อืม
หรือเมสซี่อะไรต่างๆเนี่ยคือมันเป็นสไตล์ของเป๊ปที่สามารถเข้ามา
อืม
เพราะว่านะครับอ่าตอนเนี้ยแมนซิอ่าเราจะคุยถึงว่าประวัติในทีมชาติของ Phil Foden
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับเล่นทีมชาติอังกฤษอายุรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปี สิบเก้า ปีและ ยี่สิบเอ็ด ปีตอนนี้คือ Phil Foden น่ะขึ้นมาก้าวสู่ชุดใหญ่และ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองละตอนนี้
ครับตอนนี้สู่ชุดใหญ่ของทีมชาติอังกฤษแล้ว
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า
ครับ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกและประตูแรกที่เขาทำได้
ครับ
แล้วก็ Phil Foden นะครับยังได้รับรางวัลโกลเด้นบอล
อืม
หรือว่าฟีฟ่า ยู ยี่ ยู สิบเจ็ด ปีเวิลด์คัพ
อืม
อันนี้คือเรียกว่าไอ้รายการโกลเด้นบอล
อืม อืม
ที่ได้รางวัลนี้ แล้วก็ได้รับการโหวตจากอ่ารางวัลของ บี บี ซี ด้วยคือเป็นเขาเรียกว่า
อืม
เป็นมหาอำนาจลูกหนัง หรือว่าเป็นมหาอำนาจสื่อที่ได้รับการยอมรับมากยอมรับมากที่สุดในโลก
อืม อืม
ถือว่าตอนนี้ครับ Phil Foden ครับ เป็นนักเตะ คือว่าเป็นทุนของอะคาเดมี่เลยคือเข้าเล่นตั้งแต่อายุแปดขวบ
ครับ ครับ
ที่อยู่กับสโมสรแมนซิตี้ แต่ Phil Foden เนี่ยเป็นนักเตะที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าใช้มาตลอด
อืม
ใช้มาตลอดแล้วก็ยิงประตูได้ตลอดแมตช์ล่าสุดคือยิงแสกหน้าอลิซองเบเกอร์
อืม
ในแมตช์ที่แมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลสี่ประตูหนึ่ง
อืม
และนักเตะคนนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่จะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ในทีมชาติอังกฤษ
อืม
แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษของชุดของกาเรต เซาเกต
อืม
ไปแล้ว แล้วก็ Phil Foden เนี่ยตอนนี้คือเป็นนักเตะถือว่าเนื้อหอมมากของ หลายๆทีมแต่ผมคิดว่าแมนซิตี้คงไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยแน่นอน
ผมว่าน่าจะประเคนค่าเหนื่อยให้กับ Phil Foden
ครับ
แล้ว Phil Foden เนี่ยก็ยิงสามารถยิงประตูได้หลายๆครั้งแล้วก็สามารถทำแอสซิสต์ ให้กับเพื่อนยิงได้
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้คือสามารถเล่นเข้ากับพวกเควินเดอะบอยกาเบรียลเจซุสหรือว่านักเตะหลายๆคนแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิง
ครับ
แล้วตอนนี้คือสามารถเบียดรุ่นพี่อย่างเช่นพวกเรยันมาเลสได้
ครับ
อะไรพวกนี้ถือว่าสำคัญมาก
ครับ
ตอนนี้ Phil Foden ถือว่าน่าจับตามองถึงแม้ว่า
อืม
Phil Foden ที่ผ่านมาจะมีข่าวอ่าที่ว่า เอาผู้หญิงไปนอนในแคมป์กับเมสันกรีนวูดของแมนยู
อ่า
อ่ะนี่คือก็เป็นข่าวอย่างหนึ่งแต่เขาก็ออกมาขอโทษสื่อแล้วว่า เขาทำการโดยโดยถือว่าเป็นเด็กที่ว่าทำด้วยสภาวะอารมณ์ของตัวเอง
อืม
อะไรแบบนี้ครับตอนนี้ Phil Foden ถือว่าเป็นสายมหากาฬและสายสั่งตายเขาเรียกว่าไลอันกิก แห่ง อังกฤษ
อังกฤษ
อ่าฉายาของเขาคือไลอันกิกแห่งอังกฤษ
อืม อืม
ผมคิดว่านักเตะคนนี้น่าจับตามองถ้าไม่ ถ้ามันมีเรื่องพวกอ่าระเบียบวินัยอะไรประมาณนี้นักเตะคนนี้น่าจับตามองเป็นคนหนึ่งก็ได้ครับ
อืม ก็น่าจะปอมน่าจับตามองเนาะ
Phil Foden ใช่ครับฟิลโฟ
ด้านด้านมืดก็มี
ด้านมืดก็มีแต่ตอนนี้เราก็มาดูว่านักเตะคนนี้จะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ในระดับไหนเพราะว่าคนนี้ก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาสามารถ confirm ได้แล้วว่านักเตะคนนี้ สามารถขึ้นไปก้าวไปสู่ในนักเตะระดับโลกอย่างเลโอเนลเมสซี่ได้
อืม
ครับผม
แล้ว สามารถขึ้นไปได้แน่นอนเนาะ
ได้แน่นอนถ้าต้องอยู่ขึ้นกับพวกระเบียบวินัยและ
อืม
พรแสวง
ครับ
พรแสวงเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงละ
ครับ
เราพูดถึงว่าพรแสวงการฝึกซ้อมระเบียบวินัยอะไรต่างๆทั้งนอกสนามและในสนามเนี่ย
ครับ
ว่าเด็กเด็กคนนี้จะจะก้าวไปสู่จุดนั้นได้ไหมหรือว่าเขาอาจจะหลงระเริงทางเรื่องของเงินทองอะไรหลายๆอย่าง
มันมันก็ยากเนาะเห็นเห็นด่านแรกเนาะ
มันก็ยากที่ มันก็ยากที่เราจะสามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้แล้วก็ด่านแรกที่มีประวัติ
ที่พลาดเออ
ที่ที่ผ่านมาครับผม
น่าจะ น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับโดเคยมีอย่างนี้ไหม
โรนัลโดถือว่าน้อยมาก
ไม่เคย ไม่เคยเนาะ
น้อยมากแทบจะไม่มีเรื่องนี้แต่โรนัลโดจะมีเรื่องเฉพาะเรื่องผู้หญิงอย่างเดียว
อืม
อันนี้อาจจะแต่ก็เป็นเรื่องนอกนอกสนามของโด
อืม
แต่ก็ไม่สามารถแต่ก็ไม่เหมือนกับพวกอ่า Phil Foden อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ครับผม
ที่แบบแหกระเบียบวินัยไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้มีคำถามไหม
มีคำถามผมจะถามว่า ฟิลิป วอลเตอร์โฟเดนเกิดวันที่เท่าไหร่
ครับ
เดือนอะไรและปีอะไรครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเสื้อมาให้นะครับเป็นเสื้อของช่องเรานะครับก็ โพสต์เข้ามานะตอบให้ตรงคำถามนะครับ เมื่อตอบให้ตรงคำถามเราจะไปจับฉลากปลายเดือนสมมุติว่าไม่มีจับฉลากปลายเดือนผมก็ให้คุณเลย
ครับ
อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สุดท้ายกดกระดิ่ง เราจะมีการอัปเดตคลิปทุกวันนะครับ เราก็ติดตาม เกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับแล้วก็ เราก็เป็นสาวกฟุตบอลคนหนึ่งนะครับเราก็ติดตามกันสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ